لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله.
ว่าไง อะไรนะครับ ขอรับอิสลามอัลลอฮฺอักบัร เชิญบนเวทีเลยเชิญบนเวทีเลย ชื่ออะไรครับผม
ชื่อคีรดิตครับ
อะไรนะครับ
คีรดิต
เกียรดิต
ครับ
อ๋อเกียรดิตแล้วเป็นคนจากที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนจีนอยู่ที่เนี่ยครับอยู่ที่ ประชาอุทิศเนี่ย
อ๋ออยู่ประชาอุทิศใช่ไหมครับ
อยู่ที่ท้องที่ใช่
แล้วฟังมาตั้งแต่เช้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ฟังตั้งแต่เช้าเลยนะโอเควันนี้พร้อมที่จะรับอิสลามนะ
ใช่ครับ
พร้อมนะไม่มีใครบังคับ
พร้อมมานานครับ
มีใครบังคับเปล่าเนี่ย มีเปล่าไม่มีใครบังคับนะ
ครับ
เต็มใจหัวใจบังคับหัวใจเรียกร้องไม่รับไม่ได้
ใช่
นะครับเดี๋ยวผมจะสอนรับอิสลามกล่าวตามผลเป็นภาษาอาหรับช้าๆนะถ้าพี่น้องช่วยเป็นพยานด้วยในการรับอิสลามของเขานะครับเอากล่าวตามผมนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัชฮะดู
อัช
อัช
อัชฮาดู
ฮะ อัชฮะดูอีกทีหนึ่ง
อัชฮาดู
อัลลา
อัลลา
ไม่ใกล้ๆหน่อยอิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วาอัชฮาดู
วะอัชฮะดู
วาอัชฮาดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
อับดูฮู
อัฟดูฮู
วะรอซูลุ
วาลอซูรุ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น
นอกจากอัลเลาะห์องค์เดียวเท่านั้น
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มูฮัมมัด
เป็นบ่าวของอัลลอฮ์
เป็นบ่าวของอัลเลาะห์
และเป็นศาสนทูตของพระองค์
และเป็นศาสนทูตของพระองค์
โอเคครับยินดีด้วยครับรับอิสลามเรียบร้อยแล้วขอจับมือหน่อยนะครับ
ตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัร
ท่านพี่น้องขอดุอาให้กับ คุณธีรเดชอะไรเนี่ยนะครับให้เขามีความมั่นคงในอิสลามแล้วให้ท่านพี่น้องเนี่ยได้ ช่วยเหลือนะครับในความยากลำบากที่อาจจะติดตามมาหลังจากที่รับอิสลามแล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้โดยผ่านท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดได้กล่าวเอาไว้ว่าใครก็แล้วแต่ที่รับอิสลามเนี่ย อัลลอฮ์จะให้เขามีสภาพเหมือนเกิดใหม่ เหมือนเกิดจากครรภ์มารดาหมายความว่าอัลลอฮ์จะลบล้างบาปให้หมด ในวันที่เขารับอิสลามบาปของเขาไม่ว่าจะบาปเล็กบาปใหญ่ขนาดไหนที่ทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยอัลลอฮ์จะลบล้างให้หมดแต่ความดีที่เขาเคยทำมายังคงอยู่ ใครบอกศาสนทูตมูฮัมหมัดบอกรู้ได้ไงเกิดไม่ทันไล่สายรายงานไล่สายรายงานผ่านทุกคน สายรายงานผ่านทุกคนเชื่อถือได้ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดพูดเอาไว้จริง พูดเอาไว้จริง เพราะฉะนั้นยินดีด้วยสำหรับคนที่รับอิสลามบาปหมดเกลี้ยง คิดบัญชีใหม่เลยตั้งแต่วันที่รับอิสลามอัลลอฮ์บันทึกให้ใหม่เลยความดีที่เขาทำอยู่ในอดีตเนี่ย อะไรที่เป็นความดีเขาไปช่วยเหลือคนยากจนช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือเด็กกำพร้าอะไรที่เป็นความดีอัลลอฮ์ยังเอาคงไว้ในบัญชีของเขา เพราะฉะนั้นคนที่รับอิสลามเนี่ยถ้าตายไปหลังจากรับอิสลามไม่ทันไรนะสวรรค์เพราะไม่มีความชั่ว แต่ไม่ใช่ฆ่าตัวตายนะ ตายโดยอัลลอฮ์กำหนดเนี่ยแหละนะครับตายโดยพระผู้เป็นเจ้ากำหนดเนี่ย ถ้าอัลลอฮ์ให้มีชีวิตอยู่ก็อยู่กันต่อไป คนที่รับอิสลามเนี่ยท่านพี่น้อง ผู้หนึ่งผู้ใดที่จะถือว่ารับอิสลามแล้วฟังให้ดีนะคนส่วนใหญ่มุสลิมส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกัน คนหนึ่งคนใดที่จะถือว่ารับอิสลามแล้วใน ทัศนะของอัลลอฮ์ ทัศนะของอิสลามเนี่ยแหละ หนึ่ง ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เหมือนสักครู่นี้สอง ปฏิญาณยืนยันว่ามูฮัมมัดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นศาสนทูตของพระองค์ ทำไมต้องยืนยันว่ามูฮัมมัดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เพราะกลัวว่าคนจะยกมูฮัมมัดเป็นพระเจ้าเหมือนกับคริสต์ยกพระเยซูเป็นพระเจ้า จึงต้องยืนยันว่ามูฮัมมัดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นศาสนทูตของพระองค์ข้อที่สองข้อที่สามฟังให้ดีนะครับ จะต้องไม่กราบไหว้สิ่งใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุบูชาวัตถุมงคลกราบไหว้ต้นไม้กราบไหว้มนุษย์ด้วยกันกราบไหว้ผีสางเทวดากราบไหว้ทุกอย่างห้ามกราบไหว้บูชาต่อสิ่งใดทั้งสิ้นนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นข้อที่สี่สำคัญ จะต้องไม่ปฏิเสธหลักคำสอนของอิสลาม ถึงแม้ว่าตัวเองยังทำไม่ได้นะ อิสลามสั่งใช้อะไรยอมรับว่าอิสลามสั่งใช้อย่าปฏิเสธ อิสลามห้ามอะไรกุรอานห้ามอะไรท่านศาสนทูตห้ามอะไรยอมรับว่าห้ามจริงแต่ตัวเองยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อย่าปฏิเสธสิ่งใดที่อิสลามสั่งใช้ให้ทำยอมรับอย่าปฏิเสธ ยอมรับว่าอิสลามสั่งใช้ถึงแม้ว่ายังทำไม่ได้ สิ่งใดที่อิสลามห้ามไม่ให้ทำยอมรับเชื่อว่าอิสลามห้ามอัลลอฮ์ห้ามถึงแม้ว่าตัวเองยังห้ามไม่ได้ห้ามใจตัวเองไปทำไม่ได้ก็ตาม เชื่อ สี่ข้อนี้ใครทำได้ไม่ว่าจะใครที่ไหนในโลกนี้ใครทำสี่ข้อถือว่ารับอิสลามทันที ง่ายไหม ไม่ต้อง ลงทุนลงแรงอะไรมาก ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ายืนยันว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นศาสนทูตไม่กราบไหว้สิ่งใดนอกจากพระเจ้าที่แท้จริงองค์เดียว ไม่กราบไหว้มนุษย์ไม่กราบไหว้วัตถุ สี่อย่าปฏิเสธหลักคำสอนข้อห้ามข้อใช้ถึงแม้ว่าตัวเองยังทำไม่ได้สี่ข้อใครทำได้ถือว่าเป็นมุสลิม ใครทำสี่ข้อนี้อัตโนมัติรับอิสลามทันทีเลยนะทัศนะอิสลามในทัศนะของอัลลอฮ์ถือว่ารับอิสลามหลังจากนั้นค่อยเรียนรู้ไปรายละเอียดอิสลามสอนอะไรสั่งอะไร ผมยังไม่เคยเจอใครเลยนะที่รับอิสลามกับผมนะและจะหยุดอยู่แค่สี่ข้อ ผมไม่เคยเจอมีแต่เขาจะพัฒนาตัวเองเอาเริ่มละหมาดวันละเวลา2เวลาเริ่มอ่านกุรอานเริ่มเรียนรู้การละหมาด นะครับ บางคนรับอิสลามกับผมนี่ยังไม่ขิบไม่มีปัญหาบางคนนี่ทำเรื่องขิบเป็นเรื่องใหญ่ยังขิบถ้ายังไม่ขิบรับอิสลามไม่ได้เอามาจากไหนเนี่ย เอามาจากไหนต้องถามเพราะฉะนั้นทำ4ข้ออย่างที่บอกไปแล้วถือว่าคนนั้นรับอิสลามโดยอัตโนมัติก็ยินดีด้วยสำหรับพี่น้องเราที่รับอิสลาม
อาจารย์ชริฟขอเสริมนิดนึงใน
อาจารย์มีเสริม
ข้อที่3มันเนี่ยที่บอกว่าไม่กราบไหว้อื่นจากพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยคือเวลาเราพูดคำว่ากราบไหว้คนบ้านเราจะเข้าใจก็คือกราบไหว้ใช่ไหมคือมันเป็นอย่างนี้ข้อที่3นี่ให้ระมัดระวังนิดนึงคือ
ครับ
การไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยนอกจากจะไม่กราบไหว้แล้วในหนึ่งคือจะไม่ขอความช่วยเหลือในสิ่งเขาเรียกว่า สิ่งลี้ลับสิ่งที่พ้นความสามารถของมนุษย์อย่างเช่นขอความช่วยเหลือจากวิญญาณคนตายร้องขอจากคนตายจากสุสานเลยนี่ห้ามหมด แต่ถ้าอาจารย์ชริฟช่วยไปส่งผมหน่อยไอ้นี่ไม่เป็นไรนะคือขอความช่วยเหลือในธรรมชาติที่มนุษย์ทำกันได้เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าขอความช่วยเหลือ เกินจากที่ธรรมชาติของมนุษย์จะทำให้ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดเพราะเป็นการตั้งภาคีเป็นหนึ่งในการกราบไหว้เช่นกัน
อันนี้คืออยู่ในข้อที่3เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่อยากรับอิสลามที่เป็นต่างประเทศผมขอเชิญชวนท่านมารับอิสลามได้ง่าย4ข้อทำ4ข้อก่อนแต่บางคนเนี่ยรับอิสลามแล้วเนี่ยไม่หยุดอยู่4ข้อนะวันรับอิสลามเลยโอ้โหฟิตมากกว่านั้นเลยเริ่มอยากจะละหมาดเลยโอ้โหเพิ่งจะรู้พระเจ้าที่แท้จริงอายุเยอะแล้วเกิดมายังไม่รู้เลยใครสร้างนี่วันนี้เพิ่งจะรู้จัก พี่น้องคิดดูกันแล้วกันนะ ถ้าเราเกิดมาแล้วเราไม่รู้พ่อแม่ที่แท้จริงของเราคือใครนะ หาพ่อแม่มา20 ปีเพิ่งจะเจอพ่อแม่วันที่เจอพ่อแม่จะทำไงคนที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยนะอยากจะเจอกันเนี่ยบางคนไม่ได้เจอแม่ตัวเองเกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาแม่ตัวเองเลยนะวันที่มาเจอแม่ตัวเองทำไงก้มกราบเท้าแม่ตัวเองแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล นี่คือคนที่อยากจะเจอแม่ตัวเองแต่ไม่เคยเจอแล้ววันหนึ่งมาได้เจอแม่ตัวเองหลังจาก 20-30 ปีที่ยังไม่ได้เจอแม่ตัวเองผู้ให้บังเกิดตัวเองยังรู้สึกอย่างนี้ และคนที่ไม่เคยรู้จักผู้สร้างที่แท้จริงของตัวเองเลยแล้ววันหนึ่งได้รู้จักแล้วเนี่ยไม่ยิ่งกว่าหรือ ไม่ยิ่งกว่าหรือ ที่เราจะต้องไม่ใช่กราบอย่างเดียวยอมศิโรราบทุกอย่างให้กับพระองค์เลยที่พระองค์ได้สร้างโลกให้เราอยู่สร้างชีวิตเราขึ้นมาเป็นผู้สร้างที่แท้จริง
وآله والأحبة.